สวัสดีนะครับ FC วันนี้เราพามาดูภาพร้านวาดภาพครับ วาดด้วยสี น้ำ นี่เป็นสีของพี่ที่เขาวาดนะครับ ดูภาพที่เขาวาดนะครับ มาจาก จินตนาการและความเป็นจริง สวยมากครับพี่น้อง นี่กำลังวาดภาพนะครับ ธารน้ำตก อันนี้พี่เขาวาดใส่เนื้อผ้านะครับ อันนี้จะมีความ สวย อยู่ได้นานครับ เป็น ภาพวาดเขียนนะครับ รับวาดภาพเหมือนคนจริงก็ได้ครับพี่ สวยมากครับผม มันทำให้เรานึกถึงไปในยุค 80 90 ครับ ที่พวกเราสมัยก่อน ที่ยังไม่มีเครื่อง ทำภาพ แบบสมัยนี้นะครับ ก็จะเป็นการวาด ด้วยสีน้ำนะครับ สวยมากเลยครับ ภาพวาดเริ่มต้นเท่าไหร่ครับพี่
มันแล้วแต่ขนาด
อ๋อแล้วแต่ขนาด
แล้วแต่ไซส์แล้วแต่รูป
มันมีหลายไซส์หลายใช่ไหมครับ
400-500ก็ได้
<laughs> อันนี้จะเป็นแนวคาวบอย สวยมากเลยครับ เนี่ยผมสนใจรูปนี้ครับ ปราสาท อันนี้ด้านนี้เป็นมุมพระครับ พระอาจารย์ ที่เรานับถือกัน เหมือนมากเลยครับ อันนี้แนวสะสมภาพวินเทจก็มีครับ นี่ภาพนี้ผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ ประติมากรรมภูเขา สวยงามมากครับ โปสเตอร์หนังก็มี รูปสาวๆก็มี